สบายดีพี่น้อง พากิ๊กก๊อฟกับน้องต่ายเบิ่งเค้ก งาม เอาใด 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 โอ้ย ไปสิ ฮะ ตัวเหลืองนี่ก็งาม นี่ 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 บ่ว่าตัวนี้ อันเดียว เอาตัวใดใต้สีเอาเนาะ เอาพี่ก็งาม มีแต่งามๆ
ตัวนี้งาม
เอาตัวใด งามบ่ เอาตัวใดก๊อฟ อ่านเอื้ออีกแล้วตัวนั้น น้องได้ตัวนี้
สองปอนด์
รอปอนด์เดียวกับพ่องบอะไร ฮะ
35 5,000 ส่ง 5,000
ขึ้นเบิดเนาะ มันหยังก็ได้
เขาจะเอาให้นะ
เอาตัวเขียวออกมา มันงามตัวเขียว เออ ตัวนี้นะก๊อฟ นี่ ได้แล้ว สีเขียว งาม ใส่กล่อง ไอ้ ดีใจว่ะ ยิ้มกัน ยิ้มกัน ทูจ้าเร็ว จ้า
ได้อีก
พอแล้ว อันเดียวพอ
สบายดีพี่น้อง
สังเกตกิ๊กก๊อฟดีใจง่ายพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง สุขๆ สุขคน วันนี้ซื้อเค้กมาสู่น้องต่ายน้องก๊อฟกินพี่น้อง เพิ่นอยาก โอ้ย ของตกแต่งเพิ่นสวยงามพี่น้อง เอ้า ให้กินอยู่บ่ กี่ก๊อบนี่บ่ ให้กินอยู่บ่ กี่ก๊อบนี่บ่ ใจเย็นๆ ใจเย็น เอามาจาน มาบอก สีเขียวพี่น้อง หลายคนเลือก สุดท้ายแม่ตัดสินเป็นสีเขียว น้องต่ายก็ใส่เสื้อสีเขียวแน่ นะ มือหยุ่มมาเลยเลยครับ เอิ้นพี่น้องกินแน่ มาได้อจ้า ป้าลุง สุผู้สุคน มากินเค้กกับน้องต่ายน้องก๊อฟเด้อ เย็นแซ่บๆ พี่น้อง แม่ก็อยาก ลูกก็อยาก ถ่ายกล้องหน้าพี่น้อง เด้อจ้าพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้อยากกินเค้กพี่น้องเอ้ย น้องต่ายก็ชวนแม่ไปซื้อ เค้กก็ขึ้นราคา ราคาบ่คือเก่าพี่น้อง เราแต่ลูกอยากแม่ก็อยากคือกัน แซ่บบ่ลูก แม่จะได้ครีมมันบ่ลูก หืม ไม่บ่ ซื้อปอนด์น้อยมาพี่น้องอะ ไปซื้อปอนด์ใหญ่มา อีสามแม่ลูกพอดีอิ่ม เห็นไหม อยากกินเองเนาะ ใหญ่ละ ช่วงนี้บ่ได้เข้าป่าเข้าดงเนาะ อยู่แต่เฮือน บ่ได้ไปไส ไปเล่นไปเที่ยวหลายก็ย้านโควิด ตลาดก็บ่ค่อยได้ไปเดี๋ยวนี้ บ่าวเขียวลาวบ่อยากให้ไป เอานี่วะ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บเนาะ เค้กเจ้านี่แซ่บนะ อิ่มเลย อิ่มแล้ว นั่งได้ปะ โอ้ ใส่ถ้วยกินเองวะ เอ้า แม่แบ่งให้ เซะ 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 หวานมัน หอม หอม แซ่บ กิโลขนาดพี่น้องตักไปจนหมด
<laughs>
อันยกให้มันเลย ดีใจ ลูกได้กินว่ามีความสุขพี่น้องอ่ะ แซ่บเนาะ แม่ขอกินน้ำเด้อ แม่ขอตักกินน้ำเด้อ ให้แม่กินน้ำบ่ ปั่นให้แม่แน่ติ ปั่นให้แม่แน่ เฮ้ บ่ให้บ่ บ่ให้พี่น้องบ่ให้ แม่ชิมหน่อยหนึ่งเด้อ สำนี้ได้บ่ ที่ซื้อปอนน้อยมาเลย น้อยเดียวพี่น้อง ปอนใหญ่ไป200มีน้ำใจปั่นให้เอื้อย แม่ได้ซะถ้วยแม่คือบ่มี แม่ได้ซะบ่ให้กินบ่แม่นี่ หึ ไม้มาฮักแม่บ่ ฮัก ฮักเขาบ่ให้กิน ฮัก ถ้วยแม่คือบ่ตักให้ซะ ฮะ ตักให้แต่เอื้อยแม่บ่ให้ หืม จ้าสำนั้นได้ให้แม่ จับดื้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็กราบ ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง แล้วก็ นำเอื้อยนำป้านำลุงแล้วก็นำแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อ สิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขอให้ พี่น้องเอาอภัยสาวอึ่งเนาะแล้วก็ ฝากช่องติดตามสาวอึ่งไปแบบนี้ตลอดไปเด้อ สิ่งใดบ่จบบ่งามกะ ติเตือนมาได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ว่าสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
บ๊ายบาย